ครับกราบสวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ Pratae BoonAoup ก็มาพบกับพี่ๆเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ที่มีบุญมีวาสนา ร่วมกันนะครับ ที่มีความ รักและศรัทธา พระสมเด็จวัดระฆัง ของเจ้าพระคุณสมเด็จโต เพื่อปกป้องพระของท่านท่านได้ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะ ให้กับคนที่ไม่รู้ได้รับรู้บ้างว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ต้องดูอย่างไรอยู่ที่ไหน เราต้อง เปิดใจให้กว้างนะครับและก็มาเรียนรู้พระสมเด็จ มีอยู่ มากมายหลายแม่พิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกศบัวตูม แม่พิมพ์ฐานแซมล้วนแต่มีหลายหลากแม่พิมพ์เพราะว่าคนแกะไม่ได้แกะคนเดียวนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะว่าพระแต่ละอย่างบางองค์บางพิมพ์ก็ พิมพ์ใกล้เคียงกันมากเพราะว่า มีการเหมือนเราเรียนหนังสือในห้องครับ เมื่อ คุณครูให้เราฝึกเขียนกอไก่ก็ท่านก็จะ ฝึกในการเริ่มต้นในการแกะ ว่าเขียนกอไก่ ตั้งต้นจากไหนลากไปไหน ก็เหมือนกับช่างนี่แหละครับ ที่เขาให้มาแกะแม่พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยครับ ผมคิดว่า ยุคหลวงวิจารณ์ท่านน่าจะ เป็นครูในการให้ช่างสิบหมู่ทั้งหลายมานั่งแกะรวมกันนะครับ นี่คือความคิดส่วนตัวที่ ที่ที่ผมเคยเป็นช่างมาก่อนเวลาเราทำงานด้านใดด้านหนึ่งก็จะมีครูมาบอกเล่าว่าวิธีการแกะแม่พิมพ์วิธีการตอกวิธีการตัด คือคุณต้อง ทำอย่างไรก่อนนั่นแหละครับก็เหมือนกันการแกะแม่พิมพ์ของพระสมเด็จนั่นแหละครับ และอาจารย์ที่แกะเก่งที่สุดสวยที่สุดก็เป็น พิมพ์ที่ สวยงาม แต่บางคน ที่มีความสามารถในการแกะแม่พิมพ์อาจจะสวยกว่าอาจารย์ก็มีนะครับ เพราะจากนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเชื่อได้เลยว่าพระสมเด็จมีหลายหลักแม่พิมพ์มีหลายหลักฝีมือ อยู่ในว่าพุทธศิลป์เหมือนกับว่าเราแกะพุทธศิลป์ไหน ก็ให้มีการแกะตามกันนะครับวันนี้ผมเอาเลยพุทธศิลป์ของ เกศบัวตูมนะครับพระเกศบัวตูมมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ หลายๆคนมีเป็นพิมพ์ที่สากลนิยมเขาเล่นหากันและมี อาจารย์สมาคมเขาก็ นำมาชี้ต่างๆให้เราเรียนรู้ ก็คือพิมพ์นี้แหละครับ พระเกศบัวตูมมีหลายหลากแม่พิมพ์นะครับพี่ๆเพื่อนๆให้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ และแม่พิมพ์ที่สวยที่สุดผมคิดว่าเป็นแม่พิมพ์ของเทวดานะครับ ที่มีความ ความคมชัดลึกสง่างามอ่อนช้อย คือพิมพ์เทวดานะครับแต่นี่ นี่คือแม่พิมพ์ที่สากลนิยมเขาเล่นหากันนะครับเป็นแม่พิมพ์ที่ สมาคม เขานำมานำเสนอผมก็ เอาแม่พิมพ์นี้มาให้กับพี่ๆเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาดูแม่พิมพ์ของเกศบัวตูมเลยนะครับลักษณะแม่พิมพ์ของเกศบัวตูมเพื่อนๆดูนะครับเป็นยังไง ผมมีให้ดูสี่องค์นะครับ มีหน้ามีตานะครับพระแม่พิมพ์นี้เห็นไหมครับ ตั้งแต่ ซุ้มเห็นไหมครับซุ้มจะเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับเห็นไหมครับ พระสมเด็จวัดระฆังของแท้ต้องมีความคมชัดลึกนะครับไม่ใช่เบลอๆมาให้เราเห็นนะครับ พอจากนั้นเพื่อนๆที่ดูพระเบลอแล้วมามาเจอพระที่คมชัดลึกก็มโนขึ้นมาบอกว่าเป็นพระทำใหม่ คนที่เขา ทำพระเขาไม่ได้มาทำเบลอๆหรอกนะครับระดับระดับที่แกะแม่พิมพ์แล้วไม่มีการเบลอนะครับ นอกจากว่าเราเอาพระไปถอดพิมพ์นั่นแหละครับนั่นคือการเบลอ เซียนพระชอบเล่นพระเบลอๆเอาพระเบลอๆมาให้เราเรียนรู้ การที่เราพบกับพระแท้ ที่มีความคมชัดลึกหาชมได้ยากนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่คือพระกรุนะครับไม่ได้ว่าพระอยู่ในท้องตลาดถ้าพี่ๆเพื่อนๆบอกว่านี่คือพระเคอยู่ในท้องตลาดเพื่อนๆคิดตามผมไหมครับว่าทำไมผมถึงมีทุกพิมพ์ แล้วก็ทุกแบบที่ทั้งสากลนิยมทั้ง กลุ่มอนุรักษ์ ผมมีทุกพิมพ์ก็เป็นพระที่ทุกคนเล่นพระแท้แต่นี่คือพระที่อยู่ในกรุวัดระฆัง นะครับพระวัดระฆังเอามาบรรจุกรุไว้นะครับ ผมจึงมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างสูง แล้วทำไมผมมีพระหลายๆเนื้อเห็นไหมครับนี่หนึ่งเนื้อ เกศบัวตูม นี่เนื้อที่สองเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือเนื้อที่สอง เห็นนะครับพระมีหน้ามีตาเห็นไหมครับ ดูเลยครับเส้นสังกติของท่านเห็นไหมครับคมชัดลึกเห็นไหมครับน้ำมันตั้งอิ้วเนื้อเกล่งเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆนี่องค์ที่สองนี่องค์ที่สามนะครับ นี่เนื้อมะกอกสุกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแม่พิมพ์เดียวกัน แต่กดแต่ว่ากดพระ เนื้อจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมให้มาดูเท้าที่ท่านห้อยไว้นะครับเดี๋ยวค่อยเรามาจี้ ตีละพิมพ์เอาคมชัดลึกให้ดูก่อนเห็นไหมครับ นี่คือแม่พิมพ์ที่สากลนิยม พุทธพาณิชย์เล่นหากันองค์ละยี่สิบล้าน นะครับ เห็นไหมครับ นี่องค์ที่สองแล้วนี่องค์ที่สี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆ นะครับนี่มะกอกดิบก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามะกอกสุกกับมะกอกดิบผมไม่ชำนาญด้านเรื่องการเนื้อพระเท่าที่ควรนะครับต้องขออภัยต้องขอโทษครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ ความรู้เรื่องเนื้อผมมีไม่มากหรอกครับผมก็พูดไปตามเนื้อพระที่ผมมีนี่ครับ ผมไม่สามารถที่จะยกเมฆมาคุยได้นะครับผมลุยคุยไปตามที่ผมเห็นนี่แหละครับ ผมจึงอยากเอาพระที่พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์น้องๆได้ศึกษานะครับ ถ้าเป็นพระเก๊ก็ไปดูสิครับว่ามีไหมในท้องตลาดเนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้ เห็นไหมครับ ความเก่า นี่น้ำมันตั้งเอี้ยวความหนึกความเกร่ง พระสมเด็จจะต้องมีความหนึกความเกร่งและมีความคมชัดลึก แม่พิมพ์ต้องมีพบร่องรอยการแกะแม่พิมพ์นะครับจะพบเส้นเล็กๆๆๆให้เราดูพบ บางองค์เราอาจจะไม่พบไม่เห็นแต่ถ้าเราแคงดีๆเห็นไหมครับนี่ก็เห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับเส้นที่ใบหน้าเล็กๆเห็นไหมครับเหมือนเส้นแมวขนแมวนะครับนี่คือการตกแต่งแกะแม่พิมพ์พี่ๆเพื่อนๆพระสมเด็จของแท้ต้องเจอแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับใบหน้าที่เหมือนมีเส้นเล็กๆๆๆให้เราเห็นนี่คือจุดเด่นของผม ที่ไม่มีใครเปิดเผยผมเอามาเปิดเผยเพราะผมมีพระ แท้ๆมาให้ดูนะครับไม่ใช่มีรูปภาพแล้วเอามาเล่า มาบอกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเซียนบางคนไม่มีพระเลยมีแต่รูปภาพเอามาสอน แล้วก็สอน ทางที่จำมาทั้งนั้นนะครับไม่ได้สอนแบบของจริงนะครับ ไม่ได้เคยพบเห็นของแท้ของจริงกับเขาเลยนะครับตั้งตัวเป็นเซียนใหญ่เซียนโต พอมาเจอพระแท้มันบอกว่าเก๊ นี่แหละครับที่ว่า ชาวบ้านเสียโอกาสกับ คนที่ไม่มีความรู้แต่ตั้งตัวเป็นเซียน เมื่อตั้งตัวเป็นเซียนแล้วชาวบ้านจะเล่นตาม ก็เล่นตาม อำเภอใจเขาทุกอย่างนะครับกลายเป็นว่าพระสมเด็จ ที่ท่านเจ้าพระคุณปลุกเสกไม่ได้อยู่ในมือเซียนเลยนะครับน่าจะอยู่ในมือชาวบ้านมากกว่าผมว่านะครับเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็เอา นี่คือเนื้อของ เนื้อเหลืองเขาเรียกว่าเนื้อเนื้ออะไรนะ เนื้อเนื้อเนื้อเทียนไข เทียนชัยอะไรอย่างนี้แหละครับพี่ๆเพื่อนๆเรามาดูกันเลยนะครับผมอธิบายเรื่องเนื้อไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะผมไม่มีตำราในการเรียนรู้ เรื่องเนื้อ เพราะผมไม่จำเป็นต้องไปหาตำรานะครับผมเรียนรู้กับพระที่ผมมีอยู่นี่แหละครับ เพราะตำรา ที่เขาเขียนไว้เขาอาจจะไม่เจอพระเหมือนที่ผมเจอก็ได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ เป็นคำบอกเล่าแล้วเขามาเขียนตำรามีองค์สององค์ก็มาเขียนแต่ของผมมีสี่องค์ให้เพื่อนๆด้วยดูได้ศึกษา นี่คือเกศบัวตูมเพื่อนๆที่ติดตามผม ครั้งที่แล้วผมเอาเกศบัวตูมที่มีอีกลักษณะหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา และก็ก่อนหน้านั้นผมเอา ของ พิมพ์เทวดามาให้ให้ดูพระสวยงามมากนะครับ นี่คือพระที่สากลเขานิยมพิมพ์นี้แหละครับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า เกศบัวตูมจะไม่ได้ชนกับ ซุ้มครอบแก้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็พระจะห้อยขาลงมาเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม นี่คือความคมชัดลึกของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมเพื่อนๆดูนะครับนี่คือของแท้ชัดลึกเพื่อนๆดูนิ้ว นิ้วแม่โป้งเห็นนิ้วแม่โป้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมแข็งให้ดูนะครับ ผมว่าส่งเลยนะครับจะเป็นเห็นไหมครับเหมือนกับเหมือนกับ นิ้วแม่โป้งของท่านนั่งเลยนะครับ ความ สวยงามของการแกะแม่พิมพ์พบเห็นความชัดเจนเห็นไหมครับนี่คือการห้อยขาห้อยเท้าของท่านนะครับ และมีเส้น ของเส้นผ้าทิพย์ มานั่งรองนั่งเห็นไหมครับนี่คือการแกะแม่พิมพ์ลักษณะแม่พิมพ์แล้วก็มีความคมชัดเห็นไหมครับ เส้นสังกติวิ่งเข้าไปในซอกจักรแร้เลยนะครับเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือความสวยสดงดงามของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่เห็นไหมครับนี่คือมวลสาร นี่ก็มวลสารเห็นไหมครับ นี่มวลสารของ พระกระแพงซุ้มกอเห็นไหมครับ นี่มวลสารเหล็กไหลหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะเราก็พูดเห็นไหมครับ พระสมเด็จแท้จะพบกับมวลสารอันเก่าแก่เห็นไหมครับแล้วก็คราบของแคลไซต์จะเกาะคลุมท่านแล้วนะครับไม่ได้บวมโบ หรือเอาไปตั้งไว้นะครับนี่คือความปิดของความเก่าแก่คราบแคลไซต์ก็จะออกมานะครับ พระเมื่อมีความเก่าแก่คราบแคลไซต์ออกมาแน่นอนนะครับ ถ้ามีปูนปลวกหอยผสมอยู่นะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเห็นไหมครับการตัด นี่ขอบข้างเห็นไหมครับนี่มวลสารนะครับ เห็นไหมครับนี่คือความพระต้องมีความมีมวลสารต้องมี ต้องมีเอกลักษณ์เห็นไหมครับเนื้อสีเขียว เม็ดเขียวมีเกือบทุกองค์นะครับพี่ๆเพื่อนๆเม็ดสีฟ้าเม็ดสีเขียวนี่สำคัญนี่นี่เนื้อที่หลุดออกจากการตัดเห็นไหมครับเมื่อเนื้อหลุดเขาเอามาแปะไว้ด้านหลังถ้าเพื่อนๆเจอพระแบบนี้เจอเนื้อที่มาแปะแบบนี้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับเข้าใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคือพระสมเด็จแท้นะครับเพราะสมัยก่อนเขาเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์เขานับถือเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนื้อมวลสารอะไรเขา เขาไม่มีการเอาทิ้งเอานั่นนะครับเขาจะเก็บหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มาโปะไว้ไม่นั้นเขาก็เก็บไว้ทำตำไว้เป็นพระเนื้อพระไว้ผสมในครกต่อไปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามผม ต้องเรียนรู้เรื่องแบบนี้ให้ได้นะครับและเราจะพบกับพระแท้ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเซียนนะครับพึ่งตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เดินหาพระ เจอพระอย่างนี้พี่ๆเพื่อนๆเช่าได้เลยนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าเจอแล้วครับพระพิมพ์นี้นะครับเพราะว่าอยู่ใน ของ สากลนิยมนะครับผม นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะพระแท้จะต้อง เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเราเรามาดูองค์ที่สองนะครับนี่คือเนื้อเกร่งนะครับเนื้อเก่งมากครับนี่คือปูนปวกหอยนะครับแน่นอนนะครับเนื้อหนึกนุ่ม เพื่อนๆดูนะครับและมีเท้าว่าเหมือนที่ผมว่าแต่องค์นี้จะจัดติดไม่ชัดนะครับติดเห็นไหมครับติดลางๆเห็นไหมครับการห้อย เห็นไหมครับเส้นการห้อยเดี๋ยวผมส่งเลยนะครับ ห้อยเท้าของท่าน นี่ที่ อาจารย์เขาออกมาสอนเห็นไหมครับลักษณะการห้อยของท่าน นะครับแล้วก็อยู่บนเส้นผ้าผ้าทิพย์นะครับเห็นไหมครับนี่คือการแกะแม่พิมพ์แม่พิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อเห็นไหมครับเนื้อจากตรงนี้จะเกิน แต่ถ้าพระองค์ที่ชัดเจนเนื้อแบบนี้เขาจะพบได้น้อยเห็นได้น้อยเห็นไหมครับเนื้อเกิน เห็นไหมครับ และพระที่แข็งแกร่งเห็นไหมครับเนื้อเกิน เห็นไหมครับ เป็นเนื้อเกินอยู่ พระถ้ากดไปนานๆเข้าความเบลอความ ความคมชัดลึกเหมือนครั้งแรกก็พบได้น้อยนะครับแต่ก็ยังพบนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่องค์ที่สองแล้วนะครับ มาดูองค์ที่สองก่อนเลยนะครับ นี่องค์ที่สองเนื้อเนื้อแกร่งนะครับ นี่คือพระ สมเด็จระฆัง แม่พิมพ์ เกศบัวตูมเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังนะครับรอยปริ ความแข็งความเกร่งของพระสมเด็จเห็นไหมครับ พระจะปริข้างๆเห็นไหมครับ ปริข้างๆน้ำมันตั้งอิ้วความเคลือบความเกร่งเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เส้นผ้าทิพย์ ทั้งสองเส้น เห็นไหมครับ เส้นสังกติจะวิ่งเข้าในซอกเลยนะคมชัดลึกและพบได้เห็นคมอย่างคมเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ บางองค์ก็ไม่ไม่บางองค์ก็ จะมวลสารเราก็พบได้เห็นได้น้อยแต่ว่าก็มีทุกองค์นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมส่งให้ดูเลยนะครับ นี่มวลมวลสารเป็นก้อนอยู่นี่ก็คือมวลสารของ แล้วที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าพระต่อไป คาบแคลไซต์เขาเขาจะมาปิดหมดนะครับพวกรอยแยกรอยปริรอยแยกเล็กๆน้อยๆรอย เป็นเส้นผักชีอะไรเขาจะมาปิดหมดแล้วนะครับเขาจะขึ้นมานะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูความ คมชัดลึกของแม่พิมพ์นะครับศึกษานะครับ เราไปเจอพระอย่างนี้เราต้อง เช่าหาแต่ว่าผมว่าไม่มีในท้องตลาดแล้วหรอกครับเพราะว่า เขาเรียนรู้กันหมดเขาก็เก็บนะครับ ยากนะครับจะเจอแล้ว เพราะว่ายุคนี้ยุคของทุกคนเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งเซียนนะครับใครมีแบบนี้เขาก็เก็บแน่นอนนะครับเขาไม่เอาออกมาขายถูกๆแล้วนะครับ ผมจึงอยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่มีพระแบบนี้เหมือนกันก็ต้องเก็บนะครับ รักษาเป็นพระแท้ นี่คือเนื้อมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่องค์ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ผมไปเร็วด้วย คุณภาพของพระเลยนะครับ ไม่พูดถึง เปรียบเทียบคนอื่นแล้วนะครับเอาพระดีกว่านะครับผมเรื่อยๆนะครับ พูดไปทุกครั้งก็ไม่ คือเบื่อฟังแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเรามาดูพระดีกว่านะครับเพื่อที่ เพื่อนๆอยากจะศึกษาเห็นไหมครับ นี่มวลสารนะครับพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือเนื้อมะกอกสุกนะครับเห็นไหมครับ ดูเส้นของเห็นไหมครับ เส้นเท้าที่ห้อยลงมาใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเส้นจะจะเลือนลางหน่อยก็พบเห็นนะครับตรงนี้นะครับห้อยขึ้นมาติดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับห้อยขึ้นมาติดเลยนะครับ แล้วก็เส้นพระทิพย์อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเป็นพระแท้สวยงามนะครับพี่ๆเพื่อนๆ จะหาชมที่ไหนได้ล่ะครับต้องเพจพระ แท้บุญโอบเท่านั้นนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ไม่พบหน้าตาไม่เห็น เห็นไหมครับ แต่แม่พิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับเส้นสังกติที่วิ่งพาดเข้าไปเห็นไหมครับ เราพบเจอในพระ ของ พระแท้บุญโอบนะครับ พี่ๆช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ บุญบารมีที่เรามีกันอยู่ได้พบได้เจอเห็นไหมครับมวลสาร นี่เม็ดดำเห็นไหมครับ เม็ดดำ พระมีความแข็งแกร่งเห็นไหมครับเนื้อในมวลสารสีเขียวก็ยังเจอองค์นี้ก็เจอนะครับสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินมีครบนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง จะเจอมากเจอน้อยก็ต้องมีนะครับพระแท้ต้องมีนะครับในพระ แล้วก็มีเหล็กไหลเห็นไหมครับ ผมก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูพระที่ผมบอกว่าจะจะพบพระ ที่มีเนื้อมวลสารที่แตกระเบิดขึ้นมาเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับมีอยู่เกือบทุกองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับ ที่เป็นของสีเทา สี อิฐนะครับสีอิฐ คล้ายกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับเมื่อเขาเป็นมวลสาร แตกเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆระเบิดครับเขาเรียกว่าเม็ดมวลสารระเบิดนะให้เราพบเห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ มั่นใจได้เลยนะครับแท้แน่นอนนะครับผม มวลสาร เนี่ยมีแต่ว่าผมกล้องผมไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ผมขยายให้เป็นเลขนั่นเลยครับ นี่องค์ที่สามนะครับนี่องค์ที่สี่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่อาจจะเป็นมะกอกดิบก็ได้นะครับมะกอกสุกอยู่นี้นะครับ จะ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 สุกกว่านะครับเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นมะกอกดิบก็ได้นะครับ เนื้อเหมือนสารใกล้เคียงกันนะครับ แต่ความ เห็นไหมครับ พระสมเด็จมีหลายหลักเนื้อให้พี่ๆเพื่อนๆได้ศึกษาได้เรียนรู้เห็นไหมครับ เห็นเท้าที่ท่านนั่นไหมครับนี่คือพระพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับมีหลายหลักแม่พิมพ์นะครับพระสมเด็จวัดระฆัง แม่พิมพ์ของผมยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับที่ไม่ได้นำเสนอนะครับแต่ผมจะเน้นเอาแบบ สากลนิยมก่อนนะครับพิมพ์นิยมก่อนนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับเกศบัวตูมที่เป็นพิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับเดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดูนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับศึกษาไปด้วยนะครับผมเอามาให้ดูทุก พิมพ์นะครับทุกองค์ที่มีที่ผมมีนะครับ ขอพี่ๆติดตามครับ จะได้พบกับพระที่มี ที่เราได้เก็บไว้เป็นตัวอย่างดูไว้เผื่อที่ไปเจอที่ไหนก็เช่านะครับ แล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังท่านจะมีพุทธคุณนะครับ เชื่อผมเถอะครับขอมีองค์เดียวท่าน แค่ เราไม่คิดทำบาปทำกรรมให้กับใครผมเชื่อเหลือเกินว่าบุญบารมีท่านจะปกป้องดูแลเรา ไปตลอดนะครับไม่ว่าเราจะเจอภัยวิบัติอะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจตกต่ำเราก็ไม่ถึงกับรุนแรงนะครับเราก็ยังพาพยุงครอบครัวไปได้นะครับ เราก็อยู่ได้ท่านก็จะช่วยเหลือเรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีความ ตั้งอกตั้งใจในการทำมาหากินขนาดไหน มีพระสมเด็จแล้วต้องทำมาหากินนะครับไม่ได้มีแล้วเอามานั่งไหว้บูชาแล้วเงินจะมาเองไม่ได้นะครับคุณต้องทำงานนะครับขยันอดทนอดออม แล้วก็เก็บ รักษาเงินที่เราหามาได้บ้างนะครับอย่าใช้แบบ คิดว่ามีพระสมเด็จแล้วจะร่ำรวยไม่มีนะครับคุณต้องมีทั้งบุญมีทั้งขยันอดทนอดออมและเราร่ำรวยเองหรอครับ พระสมเด็จเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้เราทำความดีให้เรารู้จักการทำมาหากินเราต่อสู้ไปเรามีพลังในการต่อสู้ ไม่ใช่ว่าเรามีแล้วเราจะร่ำร่ำรวยเหมือนคนนู้นคนนี้ไม่ใช่นะครับมันเรายังมีบาปมีกรรมติดตัวอยู่เราก็ ล้างบาปให้หมด แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพลังของ เจ้าพระคุณสมเด็จโตจะให้เราดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นไป ตามกาลเวลานะครับไม่ใช่ว่ามีปุ๊บรวยปั๊บเลยนะครับไม่ใช่นะครับเราต้องสะสมความดีทำทำดีแล้วก็มันขยันทำมาหากิน ไม่คดไม่โกงไม่ทำร้ายใครแค่นี้แหละครับ ซื่อสัตย์ไม่เล่นการพนัน ไม่ผิดศีลผิดธรรม ไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขา ผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้าจะคุ้มครองเราจะดูแลเราจะนำเราไปพบแต่สิ่งดีๆ ขอให้เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในในเจ้าพระคุณสมเด็จโตแต่เราต้องทำงานด้วยนะครับทำงานซื่อสัตย์นะครับ ไม่ใช่ไป ค้ายา ไม่ใช่ไปทำลายคนอื่นให้เดือดร้อนแล้วก็ให้ให้เงินมาเป็นของเราเอารัดเอาเปรียบคนอื่นไม่ได้นะครับต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรงทำด้วยความคิด สร้างสรรค์ความ แต่เรื่องเราไม่ ผมรับรองได้เลยว่ามีพระสมเด็จไม่มีใครที่จะ สามารถที่จะ ทำร้ายเราได้นะครับเพราะว่าใครคิดทำร้ายเรา ความคิดเหล่านั้นจะไปตกอยู่กับคนที่คิดนะครับเราอยู่แบบสบายใจได้นะครับขอให้คุณเป็นคนดีมีศีลมีธรรมวันนี้ผมก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อที่ไม่ให้ เวลาไปเยอะเกินไปนะครับ บางครั้งผมก็พูด ไปบ้าง เพื่อเป็นสร้างสรรค์นะครับก็คำไหนที่ผมพูดจะไม่ เพราะไม่ตรงประเด็นก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ อย่าได้ถือสานะครับ ดูพระสมเด็จศึกษาไปด้วยกันสักวันหนึ่งเราจะเจอแต่ความ ยิ่งใหญ่ร่ำรวยแน่นอน ขอให้อยู่ในศีลในธรรมวันนี้ขอกลับสวัสดีนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ